สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนหลานองศากะตาเหมือน เช้านี้เช้าวันที่ 9 กรกฎาคม 2564 พามาชมสวนนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นี่คือมะพร้าวน้ำหอมนะครับ อายุ 3 ปีเข้าปีที่ 4 นะครับกำลังจะมีลูกให้เรากินกันนะครับ ก็ต้นก็จะเตี้ยเลยครับ ติดดินเลยนะครับ นี่ก็อายุเข้าปีที่ 2 ครับนี่ครับ 1 ปีกว่าๆจะครบ 2 ปีแล้วครับ มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์เตี้ยนะครับ พันธุ์นี้ได้มาจากภูจองนายอยนะครับ เป็นจากที่เกษตรกรเขาปลูกเขาแนะนำมานะครับ ว่าพันธุ์นี้เหมาะกับทางภาคอีสานนะครับ น้ำหอมหอมน้ำหอมคล้ายๆน้ำใบเตยนะครับ หอมหวานคล้ายๆใบเตย เข้าปีที่ 2 นะครับ บริเวณนี้มีอยู่ 4 ต้นนะครับ พันธุ์ที่ได้มาจากภูจองนายอยนะครับ ทางจังหวัดอุบลราชธานี ขอพามาดูบรรยากาศเช้าๆนะครับ หญ้าก็จะรกหน่อยนะครับ ช่วงหน้าฝน ส่วนต้นใหญ่ๆนี้จะเป็นมะพร้าวแกงมะพร้าวพื้นบ้านของเรานะครับมะพร้าวแกงกะทิมะพร้าวกะทินะครับมะพร้าวแกงของบ้านเรา ก็อายุเข้าปีที่ 4 เหมือนกันครับปลูกพร้อมกันกับมะพร้าวน้ำหอมต้นนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นกล้วยนากนะครับ กล้วยนากสีแดงนะครับ เท่าที่เปิดดูใน YouTube นะครับ ใน Google หาข้อมูลดูใน Google นะครับ ลักษณะต้นก็จะเป็นออกแดงๆเข้มๆนะครับ ตรงบริเวณก้านนี้ตรงใบก็จะเป็นสีเขียวขอบก็จะออกสีแดงๆเข้มๆตรงก้านก็จะเป็นสีแดงเข้มๆนะครับ ก็ดูและถามคนเฒ่าคนแก่ในพื้นที่ก็จะเป็นกล้วยพันธุ์พื้นบ้านดั้งเดิมนะครับ เป็นกล้วยมงคลนะครับ เหมาะและก็นิยมนำไปใช้ในประกอบพิธีงานมงคลนะครับ กล้วยนากสีแดง ลูกของเขาก็จะลักษณะ อวบๆใหญ่ๆนะครับ แน่น ออกสีแดงเข้ม รสชาติคล้ายๆกล้วยน้ำว้าพื้นบ้านเรานะครับ ก็อร่อยดีนะครับ ไม่เละนะครับ สุกไปเละไม่เละนะครับ ก็กำลังขยายพันธุ์อยู่ครับ มีอยู่ 4-5 กอนะครับ หน่อก็ แต่ละกอก็มีประมาณหน่อประมาณ 5-6 หน่อนะครับ ต้นนี้มีอยู่2หน่อ ต้นฝั่ง หน้าสวนก็มีอยู่ประมาณ 4-5 หน่อครับ นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับ กำลังตัดหญ้า รก บริเวณนี้ก็จะเป็น มะพร้าวน้ำหอม บ้านแพ้วนะครับ น่าจะบ้านแพ้วเนาะ ผมก็ไม่รู้ประวัติของเขา แต่ เป็นต้นมะพร้าวน้ำหอมที่เขานิยมปลูกกันนะครับ บริเวณนี้ ก็ซื้อมาจากตลาดทั่วไปนะครับ แต่นี่จะเป็นมะพร้าวน้ำหอม หรือมะพร้าวไฟเนี่ยแหละครับ ลูกจะออกสีแดงๆนะครับ ได้ พันธุ์มาจากญาตินะครับ เอามาปลูกก็จะปลูกสลับกัน พันธุ์สีแดงมะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวน้ำหอมแล้ว ต้นนี้ มะพร้าวแดงนะครับ ลูกก็ จะคล้ายๆมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แต่ก็ รสชาติ ก็คล้ายๆกัน แต่ไม่หวานเท่ามะพร้าวน้ำหอม แต่ลูกจะดกมากครับตัวนี้ เหมาะกับการเอาไปปลูกประดับ สวยนะครับ รับประทานก็รสชาติก็ดีนะครับ ครับส่วนโซนนี้ก็จะเป็นส่วน ท้ายนานะครับ ก็ จะมีต้นมะพร้าวเนี่ยนะครับ ต้นมะพร้าวแดงนะครับ ลูก ลักษณะของลูกก็จะคล้ายมะพร้าวน้ำหอมนะครับ แต่ออกเป็นสีแดงเฉยรสชาติก็หวานครับ แต่ไม่หอมเหมือนมะพร้าวน้ำหอมนะครับ นี่ก็จะเป็น ต้นยางนานะครับ ก็2 ปี กว่านะครับ ยางนาเนี่ย โซนนี้ก็จะประมาณ2 ปีกว่านะครับ อันนี้มะพร้าวน้ำหอมคงจะตายแล้วนะครับเนี่ยใกล้ๆจะตายแล้ว เดี๋ยวเอามาปลูก ทดแทนนะครับ ก็มี ต้นพันธุ์ต้นใหญ่นะครับ ก็เพาะเอาเองนะครับ คือโซนนี้เราไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายในการซื้อพันธุ์นะครับ มีพันธุ์เองนะครับ ก็ค่อยๆปลูกด้วย ส่วน เม็ดของยางนานี่ก็ ที่นำเสนอในก่อนนะครับ ก็เอามาเพาะเองนะครับ นานนะครับ2 ปีกว่าแล้วก็จะเข้า3 ปีแล้วครับ ยางนาเนี่ย พอมะพร้าว2 ปี ตรงนี้น้ำไม่ค่อยดีนะครับ ติดคลองก็จริงแต่คลองไม่มีน้ำครับ ก็ไม่ได้รดน้ำอะไรก็ปลูกทิ้งไว้นะครับเอาแค่ฟางมาคุม ในช่วงเก็บเกี่ยวเสร็จนะครับ นี่หลุมเตรียมไว้จะปลูกน้อยนานะครับเอาน้อยนามาปลูกเสริม <laughs> ยางนาครับต้น เล็ก นี่มะพร้าว แดงนี่หลุมเตรียมไว้ปลูก น้อยนานะครับ ดูครับ นี่ก็ยางนานะครับก็สูงท่วมหัวแล้วนะครับประมาณ2 เมตร นะครับอันนี้น้อยนาที่ปลูกนะครับเดี๋ยวจะเอามาปลูกเสริมเพิ่มครับ ตรงนี้ นี่มะพร้าวน้ำหอมครับ น้อยนา ต้นยางนา นี่ก็กล้วย เป็นกล้วยน้ำว้าพันธุ์พื้นบ้านเรานะครับ ต้นนี้สูงเลยครับต้นนี้ ยางนา นี่ก็เป็นกล้วย น้ำว้าพันธุ์ เตี้ยนะครับพันธุ์พระเทพพระราชทานครับตัวนี้ เพิ่งตัดหญ้าเสร็จ รกมากครับ มะพร้าวน้ำหอม รู้สึกว่ามะพร้าวแดงนี่จะ โตเร็วนะครับ นี่ก็กล้วย ต้นยางนามะพร้าวน้ำหอมนี่โตช้า <laughs> นี่เป็น กล้วยพันเตี้ยพันธุ์พระราชทานครับ เครือแรกนะครับก็จะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับเครือแรกนะครับ นี่ก็สูงแล้ว ขนุนทองประเสริฐ มะม่วง นี่ก็กล้วยพันเตี้ยพันธุ์พระราชทานเอามาขยายพันธุ์ไว้ ตามชายนา น้อยนา นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับโซนนี้ นี่เป็นกล้วย นาก แดงนะครับสีเข้มๆนะเอามาขยายพันธุ์ไว้นะครับ ขุดหน่อมาขยายพันธุ์ไว้ ตัวนี้ไม้แดงครับ ต้นไม้ชื่อไม้แดง นี่ก็กล้วยพันธุ์เตี้ยนะครับ นี่เป็น กล้วยไข่พัตตะบองครับ นี่มาปลูกเสริมครับต้นเก่าเป็นต้นไม้แดงนะครับ เหลือแต่ตอ ตายไปแล้วก็เลยเอาไม้ยางนามาปลูกแทนครับ มะพร้าว เดี๋ยวโซนนี้ไป ก็จะประมาณนี้ครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับก็มีที่ปลูกไว้ท้ายนา ก็มีไม้เศรษฐกิจแล้วมะพร้าวกล้วย แล้วก็มีผลไม้น้อยหนานะครับกำลังปลูกเสริมไปนะครับ ส่วนโซนนี้ก็จะเป็นขอบสระขอบบ่อนะครับ ข้าวก็ไม่สวยเท่าไหร่นะครับแรงฝน ไม่ตกเลยนะครับ มะพร้าวจะเยอะหน่อยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมนะครับ ที่มา ดูมาเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรานะครับสวนหลานองศากะตาเหมือนนะครับก็ฝากกดติดตามเพิ่มยอด Subscribe ยอดติดตามให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ